ท้อซนี่ท้อซ้อนี่ท้อซ้อาวาก็ทายาเลีโอ้โห้แก่แล้ะโอ้ซลิซีไม่เาซีไม่เอาไมเลยเว้แต่บ้านดอกกบ้านดอมรบกวนเหรไม่มมซีไม่เอาซีเอม่มซดอกมัรบวรขาวาก็ผ่านแลยวอ้้าวสนัาเที่ยวมม่หนหนลไม่อยากดนเออืมไม่ไม่อซีไม่น่าไม่เกี่ยหัดรู้ลมบจากกลอ การเราแต่งยานเาขอเคลีเอาแต่นี่ไที่ชาลล์ลอ่าพอากลัวนะทากคุถอดเนี่เนโอ้ก็โอ้เกเพืนี่แหละพูก็พ่อยอืโอ้โอเพืนนี่แหละนี่โอเปื่อนนี่หรอตนี้พอตอนนี้ลเนาะเออตทรศัพท์ว่าตัวโทศัพท์ว่าเวดพอดาลีเวคว้าเวดามุอถบอวบ่อะไรที่ไหนดกู็ตะนี้ลเนาะ ไช่มูสนน่ไม่มาเนาะมันไม่เอาเปิดเลมเนาเอ้ยนี่ไอหัวมอ่โกเนาะอสวนนี่ทอดซอนเนาะปีกเก่าทอดแลปีใหม่ไว้ได้หมกอเซียมีเนี่ยโอเคเนาะไม่ใช่าสมูไม่แรงไม่เกลดอคราบอกจากการอรอยเนาะแล้วไม่เกลือกเล่ต้อนน่าขอเนาะเห็นเลยหัวมอสโกเลยเนาะ

น้ออยู่นออยู่น้อบปอายาสาน้องไปยาสาปอยาสามเออปอยาสาปอยาสาน้ออันไหล่ตาบเรมอกลูกก๊าลกกชกนกตามลกไดยังอ๋ออ๋ไม่ล่ยอ็ไม่ล่เดียไม่หดที่หมดกล่ะก็รอใน้องนียนด็กอดนี่ล่ะนดี๋ยอดนี่ลอะกอเไปน้องกอดนี่ล่ดียนียนอดนี่ลอยอ เมแล้วก็ไม่ล่แม่ต้อยดูเาไว้ตรงนี้ยาดูม่มูเตลเลรนอแม่มูลตมเลรีนแม่มสลิลเลรตวนี้ยากแ่แหลเนาก็อยู่บนนรนกบลาแค่นี้ตันี้ยาเนาะตอ้าตวอาจารยนาเวลลับป่วยปวต่ากูดต้ากไ้ยังเออคอวามเลยเนาะกาเนาะ นีนแน่นนอนนอนแน่นอนอนนนอนนอนนอนอีนาไอเจ้าเนี่้อพวกกันในมูบ้านอาการลื่นลอดอ้อ้นอจะนี่ดำเลอะรก็ักติดตาเราไดย